ถ้าไม่อยากพลาดทุกความสนุกทุกความเคลื่อนไหว คอนเทนต์เด็ดโดนใจ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง กรุงกริงกรุงกริงที่
เซนเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะคะ
Zense Entertainment ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนดาเจ้ากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อาชีพก็ขายของออนไลน์ค่ะ
อื
อืม
ม
ครับผม
พี่พี่อู๋ล่ะ
ครับผมผมอูครับนนทกรพรยิ้มทีมครับอาชีพปัจจุบันก็เป็นพนักงานบริษัทครับ
ค่ะคู่นี้เจอกันได้ไงคะ
เริ่มจากน้องออยไปฝึกงานครับเราก็ได้มีโอกาสได้คุยกันในฐานะครูพี่เลี้ยงกับนักศึกษาซึ่งตอนนั้นเนี่ยต่างคนต่างต่างต่างมีทางของตัวเองจน
มีมีแฟนของตัวเอง
มีแฟนว่างั้น
ใช่
อ๋อ
ค่ะ ที่มาคุยกับพี่อู๋ค่ะ ช่วงนั้นคือเรามีทางของเราใช่ไหมคะ เราก็แบบปรึกษาตลอดว่าเฮ้ยพี่แบบ
แฟนหนูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ประมาณนี้ค่ะอย่างนั้นอย่างนี้จน
มีปัญหาเหมือนเป็นพี่ที่สนิทไว้ใจ
ใช่แล้วก็คือแบบเป็นครูพี่เลี้ยงเราด้วยเราแบบเออคุยกับคนนี้น่าจะแบบคุยให้คำปรึกษาได้ดีเพราะเขาโตเป็นผู้ใหญ่นะคะคือระหว่างที่คุยกันพี่อู๋ไม่เคยพูดแบบว่าเลิกกันเลยอย่าไปคบไม่เคยพูดค่ะเขาจะแบบหนูมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆคุยเอาเหตุผลมามาคุยกัน
เออ
อืม
จนกระทั่งหนูฝึกสอนเสร็จสังเกตการเสร็จนะคะแล้วก็กลับบ้านหนูก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วคือทางเก่าค่ะเขาทักมาบอกเลิกหนูวันนั้นเลย
อ่า
แล้วคือด้วยที่ว่าเราคุยกับพี่เขาอยู่เราก็แบบพี่หนูโสดนะ
อ๋อ
อ่า
ใช่หนู
ระหว่างคุยนั้นปิ๊งกันยังปิ๊งเขายัง
ก็มีนิดนิดนึงมีแอบนิดนิดนึงค่ะแล้วก็แบบ
เออ แต่พี่อู๋ไม่โสดนี่
ก่อนหน้านั้นทุกคนจะเข้าใจว่าไม่โสดครับแต่ผม
ค่ะ
อ๋อ
เป็นซึมเศร้าจากเรื่องความรักอยู่
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแต่คนนอกภายนอกจะดูไม่รู้เลย
พอเขาบอกว่าโสดปุ๊บเป็นไงฮะตอนนั้น
อ่าดีดาเลย
เอ
<laughs> มีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยครับ
อ แล้วก็เลยเริ่มคุยสานต่อเลย
ครับผมก็สานต่อครับเพราะว่าจากโรคซึมเศร้าเนาะอันนี้อันนี้อันนี้เท้าความนะครับโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆคือคนภายนอกจะไม่รู้แต่เขาเข้ามาเป็นรอยยิ้มของเราได้ทุก
ค่ะ
อืม
วันทุกวันทุกวัน
อ๋อ คนรอบข้างต้องเข้าใจมากๆนะสำหรับคนเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ
ใช่
แต่คนซึมเศร้าส่วนมากจะหายเพราะความรักนะ
อืม
เวลาได้เจอความรักดีๆแล้วอาการจะดีขึ้น
ใช่
เพราะชีวิตมีความสุขไง
อืม
แล้วคุณก็คือพอเริ่มคบหากันไปเที่ยวมันเกี่ยวกับวิ่งยังไง
ไปเที่ยวนี่คือไปแล้วผมขอเขาเป็นแฟนวันแรก
คุณไปพาเขาไปเที่ยวไหน
อ๋อ
ช่วงนั้นเป็นเป็นค่ายที่ที่เราสร้างขึ้นที่โรงเรียนแล้วแบบน้องว่างน้องโสดไปสำรวจค่ายกันครับผม
อกหัก <laughs> พูดคุยกันแล้วเขาก็อธิบายว่าเออเนี่ยตอนที่คุยกันใหม่ๆคือออยไม่รู้เลยค่ะว่าพี่อู๋เป็นโรคซึมเศร้าจนวันที่เขามาขอเราเป็นแฟนว่าเขาก็อธิบายว่าเออเนี่ยพี่เป็นโรคซึมเศร้านะแต่ตอนนี้พี่หายแล้วเราก็ฮะอะไรทำไมหายไวเขาก็บอกว่าก็มีหนูมาเป็นรอยยิ้มให้พี่ไงพี่เลยหายไว
อืมเอ้ยเหมือนประโยคสารภาพรักเบาๆ
ใช่แล้วเขาก็แบบสารภาพว่าที่พี่คุยกับหนูทุกๆวันทักหาหนูทุกๆวันก็คือพี่ก็แอบชอบหนูแหละอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็แบบเราก็ชอบในความที่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ตัวออยเองชอบชอบผู้ชายที่มีอายุมากกว่าอยู่แล้วค่ะก็เลยแบบเขาก็ขอขอเราเป็นแฟนหมดแล้วแบบ
ครับ มีสัง
อ่าเป็นแฟนกับพี่นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรา
เออ
ค่ะ
ไปทำอีท่าไหนที่ครอบครัวคุณอู่เขาแบบว่าคิดว่าเราจะมาหลอกเงินเขาอะ
ฮะอย่างนั้นเลยเหรอ
อุ๊ย คือ ด้วยความที่ว่าออยอายุเด็กมากๆห่างกับพี่อู๋สิบปีเลย
ครับ
เขาก็แบบเฮ้ยเด็กขนาดเนี้ยจะไม่มาหลอกเอาเงินหรอส่วนใหญ่ที่เจออ่ะก็เด็กหลอกเอาเงินทางนั้นนะไม่กลัวหรออะไรเงี้ยช่วงแรกๆออยก็ก็ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงคือแบบเอ้ยทำไมต้องคิดว่าเราอะไปหลอกเขาตลอดเลย อะไรเงี้ยค่ะจนพี่อู๋เขาก็ได้ไปอธิบายให้ครอบครัวทางพี่อู๋ฟังว่า อ่าน้องเป็นแบบนี้นะมาทำให้อู๋หายจากโรคซึมเศร้าได้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองค่ะว่าแบบเอ้ยใช่เราด้วยมาด้วยความแบบจริงใจนะเราไม่ได้หลอกนะเรารักเขาได้
เรามาด้วยความจริงใจ
ทุกอย่างเลย
ฝั่งของคุณอู๋ล่ะคุณอู๋ออยรับอะไรเราได้ทุกอย่างบ้าง
บอกตรงๆครับผม
ค่ะ
ไม่ครบสามสิบสอง มาเจอเราในณวันที่เราประสบอุบัติเหตุไปแล้วเสียขาไปแล้วเนี่ยคุณยังรับเราได้ไหมอันนั้น
ซึ่งวันที่ออยเจอเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่อู๋เออ
รู้ครับ มันเชื่อมโยงกับเรื่องเมื่อกี้เรื่องวิ่งเรื่องอะไรคือณที่ผมไปวิ่งอะขาผมขาดแล้วฮะคือผมก็ยังไปแบบไปรักษาสุขภาพไปอะไร
ค่ะ ค่ะ ก็ยังวิ่งอยู่
ใช่คือเขาก็รับได้เราออกไปรักษาสุขภาพเขาก็จากคนที่ที่เรื่องที่เขาเล่าคือเรื่องจริงครับเขาจากไม่รักสุขภาพจากไม่ไม่วิ่งอ่าเป็นวัยรุ่นเนาะก็เที่ยวดื่มอะไรประมาณนี้ก็ผมก็ชวนออกไปรักษาสุขภาพ
ค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ครอบครัวคุณอู๋อะกังวลว่าออยจะมาดูแล คุณอู๋ได้หรือเปล่า
คุณอู๋ได้ไหม
ใช่
ยังเด็กอยู่
เออ
ค่ะ
เลยอะไรอย่างนี้
ใช่
อ่าตอนนี้ทั้งคู่
ปัจจุบันนี้แต่งงานกันยังคะ
อ่ายังไม่ได้แต่งครับแต่จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยครับ
อ๋อ
อ๋อคบกันนานแค่ไหนถึงได้จดพากันไปจดทะเบียน
หนึ่งปีค่ะ
ประมาณ
หนึ่งปี
รวมๆทั้งหมดแล้วอยู่กันมา
สองปีครับ
สองปี
โอ้ยโอเคกำลังดี
ครับ
กำลังดีเลยกำลังดี
ก็ขอให้ทั้งคู่รักกันยืนยาวนะครับ
วันนี้คบกันมาสองปีกว่าแล้วมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างคะ
ขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาในชีวิตออยค่ะ ทุกอย่างเลยคือ จากความคิดเด็กก็กลายเป็นความคิดที่โตขึ้น ถ้าไม่มีเขาก็เหมือนณตอนนี้ออยก็ยังอาจจะมีความคิดที่ยังเด็กๆอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ผมเองก็ ด้วยความที่เราไม่คบณวันหนึ่งไปเจอเขาเขาเราก็เป็นกังวลว่าเราจะดูแลดูแลเขาได้ไหมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตและเป็นรอยยิ้มให้กับ
ขอบคุณเช่นกันนะฮะ
เพราะว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วก็จริงใจนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจกับคู่นี้นะขอบคุณมากๆ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับขอโทษนะครับ
ครับครับ
ล่วงเกินอะไรไปขอโทษนะครับขอโทษครับ
มึงล่วงเกินไปเยอะเลยแหละตอนมึงล่วงเขาอะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.